หลังจากตั๊กแตนตำข้าวเพศเมียผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วจากนั้น สองถึงสาม สัปดาห์ตั๊กแตนตำข้าวจะเริ่มวางไข่โดยไข่ตั๊กแตนตำข้าวจะมีหลายลักษณะแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์นั้นนั้นใช้เวลาฟักไข่จนถึงเป็นตัวอ่อน ใช้ระยะเวลา สองถึงสี่ สัปดาห์แล้วแต่สายพันธุ์แต่ถ้านานกว่านั้นแสดงว่าไข่นั้นฝ่อหรือไม่มีเชื้อนั่นเอง